วันนี้เรามาทำไก่ต้มน้ำปลากันค่ะ ส่วนผสมก็ตัวหลักก็คือไก่จะใช้ไก่ทั้งตัว เนื้อไก่อกไก่น่องไก่ปีกไก่ได้หมดค่ะ แล้วแต่ความชอบ ล้างทำความสะอาดไก่ให้เรียบร้อย ส่วนเครื่องปรุงเครื่องเคียงก็มีรากผักชีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ตะไคร้เราเอามาทั้งต้นเลยนะคะ เอามาทุบพอแตกๆแล้วก็วางลงไปข้างล่างได้เลยค่ะ ต่อไปมะกรูดก็ใส่ไปเลย ข่าก็หั่นแว่นทุบซะหน่อยเนาะ แล้วก็มีใบเตยเพิ่มความหอมรากผักชีใส่ลงไปทั้งรากเลย แต่ของพรเนี่ยตะไคร้มันต้นยาวพรก็เลยตัดเป็นท่อนๆเพื่อความสวยงามเพื่อความหอมด้วยเนาะ แล้วก็ใส่พริกไทยดำ หรือใครไม่ชอบพริกไทยดำก็ใช้พริกไทยขาวก็ได้ โขลกพอแตกๆไม่ต้องเอาละเอียดเนาะ ใส่ลงไปด้านล่าง แล้วก็ใส่ไก่ลงไป จัดเรียงเพื่อความสวยงาม เติมน้ำเปล่านะคะ ก็ตั้งไฟเปิดไฟได้เลย หลังจากนั้นเราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลา น้ำตาล ซอสปรุงรส แล้วก็ใส่อันนี้ไปด้วยเนาะ หรือใครจะไม่ใช้ก็ได้ไอตัวปรุงรสเนี่ย แต่ว่าน้ำปลานี้ขาดไม่ได้ปรุงรสตามใจชอบ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายเนี่ยมันมีฟองของพรเดี๋ยวต้องช้อนฟองออกเนาะ หลังจากมันเดือดสักพักเราก็หรี่ไฟให้เหลือไฟอ่อนได้เลย เดี๋ยวพรก็จะหรี่ไฟก่อนเนาะ เนี่ยหรี่ไฟเอาไว้ เคี่ยวไปจนงวด เดี๋ยวหลังจากที่เราช้อนฟองอะไรออกเรียบร้อยแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำก็งวดแห้งเนาะพอประมาณ ก็เป็นอันว่าเสร็จทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพรเก็บพริกเก็บอะไรเตรียมไว้ละ เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวขออนุญาตช้อนฟองออกก่อนเนาะเนี่ยดูขนาดเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมันยังมีฟองอยู่เวลาต้มออกมา เดี๋ยวขออนุญาตช้อนฟองออกก่อนนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกนุ่มหอมเข้าน้ำเข้าเนื้อ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ก่อนจะปิดแก๊สลองชิมรสชาติดูว่าได้ตามที่เราต้องการหรือยัง อันไหนสิ่งไหนที่ไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องใส่เนาะ เหมือนซอสปรุงรสอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ น้ำตาลถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ กับข้าวเราสามารถลดปรับได้ตามที่เราต้องการ ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆรออยู่เด้อ เดี๋ยวพรขออนุญาตปิดไฟก่อนเด้อ โอเค ปิดแก๊สแล้ว รับรองทำดูนะคะ สูตรของพรอร่อยแน่นอน ทำง่ายๆ อร่อย ทำได้ไวด้วย ทำได้ง่าย ใครก็ทำได้ค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้า ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ มาค่ะทุกคน เมนูนี้สามารถใช้เป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเนาะ แล้วแต่ใครชอบ ชอบทานเล่นทานเป็นกับแกล้มกับข้าวได้ทั้งนั้นค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกัน